ภาวะคิดบวกเป็นพิษ คุณเคยเจอหรือเปล่า ยิ้มเข้าไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ถ้าคุณเคยได้ยินประโยคแบบนี้ ทั้งๆที่ปัญหายังอยู่ที่เดิม คุณอาจกำลังเจอสิ่งที่เรียกว่า toxic positivity ภาวะคิดบวกเป็นพิษ toxic positivity คือการยัดเยียดให้คิดบวกตลอดเวลา โดยไม่เปิดพื้นที่ให้อารมณ์ด้านลบได้อยู่อย่างปลอดภัย ไม่ว่าจะกับตนเองหรือคนอื่น เช่น อย่าคิดลบ เดี๋ยวดึงดูดพลังลบ ทุกอย่างมีเหตุผลของมัน โชคดีแล้วที่ไม่แย่ไปกว่านี้ ฟังดูเหมือนปลอบใจ แต่จริงๆ คือการปิดปากความรู้สึก มีงานวิจัยจาก Barclay Wellbeing Institute บอกไว้ว่า การกดอารมณ์ด้านลบ ไม่ใช่การทำให้เป็นบวก แต่คือการหลอกตัวเอง ส่งผลให้เครียดสะสม เสี่ยงซึมเศร้า และ burnout เพราะว่าคนที่ถูกสอนให้ยิ้มเข้าไว้ มักจะไม่กล้าขอความช่วยเหลือคนอื่น มีหนังสือ Self Help บางเล่ม สอนให้ขอบคุณความล้มเหลว ทั้งที่ไม่ได้มีแผนรับมืออะไร ส่วนบางเล่มก็รอพลังจักรวาล แค่ส่งคลื่นพลังดีๆออกไปแล้วเดี๋ยวมันจะย้อนกลับมา แต่สิ่งที่จะย้อนกลับมาจริงๆ คือนี่ ถ้าเรามัวแต่รอคลื่นพลังอะนะ สรุปง่ายๆว่า Toxic Positivity คือการสั่งให้ตัวเองหรือคนอื่นมองโลกให้สวยเข้าไว้ โดยไม่ดูเลยว่าโลกมันพังแค่ไหน จริงๆ สิ่งที่เราควรมีให้กันไม่ใช่แค่คำพูดบวกสวยหรูเสมอไป แต่คือพื้นที่ที่ให้เรารู้สึกได้โดยไม่ถูกตัดสิน เพราะการกล้ายอมรับว่าเรารู้สึกแย่ คือก้าวแรกของการฟื้นตัวอย่างแท้จริง ขอบคุณครับ